It's like นี่ นี่ เขาบอก ไม่ผิดหวังหรอก อายกล้อง ฉันผิดเองฉันขอโทษ
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปส่องถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง
จบกันแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครแม่เบี้ยคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบนะครับ
คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป
ไป
ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ที่ไม่ได้เรื่อง ไม่
กลับไปนอนนะ
นี่ มาอู้งานอะไรกันตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานฮะเห็นไหมลูกค้าเต็มร้านเนี่ย
คือพี่นิดเขาไม่สบายค่ะ เดี๋ยวขวัญทำแทนเองค่ะ
ไม่สบายไม่สบายอะไรก็ดูเห็นปกติดีจะอู้งานใช่ไหม
ครับ
เธอกลับไปทำงาน ไม่ใช่เรื่องของเธอกลับไปทำงาน จะหาเรื่องอู้
เปล่าอะเจ๊หนูไม่ได้อู้แต่หนูไม่สบาย
ไม่สบายเหรออย่ามาทำพูดอย่างนี้เลยไปทำงาน ไม่ใช่เวลามาทำพูดไม่สบาย
ค่ะ
ไม่สบายกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะมาตายที่ร้านฉันซะ
กลับได้เหรอคะ
ไม่ได้ไปนั่งทำงานต่อ จะอู้อยู่ได้
ตะโกนหรือได้ เพลงนี้ผมจะรีดีแล้ว สอบทำลา อ้ายกอง ไม่ได้ บีขอโทษ อี อันที่จริงไม่อยากให้เธอ ที่สุดมากที่สุดนี่ เสียใจ ขอ เราเลิกกันขอให้มีแต่ความ ไม่เอาแม่หนูจะนอนต่อ เราเลิกกันเถอะ
และวันจันทร์หน้าติดตามชมละครโซ่เวร เป็นตอนแรกครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ
อปิทยาและจารวติความมากมายรู้จักพอมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่ครับ
พุทโธตินาติมันเยยะ อย่าดูหมิ่นความรู้น้อย
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพดวงจากความสูงกว่า 15 เมตร ซึ่งทางการฮ่องกงนำมาติดตั้งไว้บริเวณทางเดินริมน้ำกวนตงในเขตเกาลูนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ออกมาชมความสวยงามและร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ที่จะรักษาความเป็นไทยได้มั่นคงที่สุด ดีและเหมาะสมที่สุด
พระบาทสมเด็จดำรัส
ไม่มีใครอื่นนอกจากคนไทย
พระราช
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ณแห่งใด คนไทยมีหน้าที่ต้องรักษาความเป็นไทยเสมอ พระบรมราโชวาท
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระ